บ่เห็นชานี่นะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมามามาแต่งหน้าสวยๆแล้วก็มานั่งกินข้าวนะคะบัดนี้
เธออยู่บ้านหลังโตอันโออา ฉันนานาบ้านเรือนเหมือนรังหนู เธอร่ำเรียนภาคเพียรได้เป็นครู ช่างหดหู่เศร้ามองจริงเรา ยังอีก
เอาจากแล้ว มาเป็นนางทำเม
มีข่าวครับ
นี่เราบอกค่ะ
สายแค่นี้
เธอไปเรียนฉัน
ตำมะฮุ่งกับแกงเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแกงเฮ็ดปวกเจ๊อำมาลานี่แหละค่ะอีซี่คนโกก็มาหารอกินน้ำข้นสวยนี่แหละค่ะ
แต่
ว่า
โง่เลยมึงหันไปปากไปทางนั้นเลย
เดี๋ยวไป
สี่คนโกมาหากินนะโอ้ยบ่ได้กินน้ำนางนี่แหละ กินน้ำคนสวยแล้วก็เลยมากเลยนะคะแต่เชฟนี่คือเบาเอื้อบ่
เอื้อ
เบาเอื้อกับเบาน้ำพวกพี่นี่นางขากินอย่างเดียวอะคะ
มาเด้อมาเด้อมากินน้ำคุณแม่เจินเจินนะคะมา
พี่น้องไว้นี่ พี่น้อง
แกงเฮ็ดปวกพี่น้อง
ยังได้กินอยู่ได้แกงเฮ็ดปวก
จะคือหมองใด
ก็คือกันยัง
อันเขาตอดนะบริหู้ซึกบริหู้ละคายพือเขียงเฮ้ยเอ้ย
ก็ฉันอยากงานคือคุณแม่เจินเจินทำไมล่ะ
แกงเฮ็ดปวกแซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่
ลำหุ่ง
เดี๋ยวจะเลิกกันคือฝีมือ
โอเพชรมันไหน
อย่าว่าจะแกงเฮ็ดยังเผ็ดเหรอ
จะเฮ็ดกับว่าเพชรอ่ะ
จะมากินรสจัด
เอาแล้วนี่เขากินเพชรเนาะ
กินเพชรเดียว
บ้านเรียกว่ากินเพชรบ่
จะเปิดโลกกับพ่อกินเผ็ดจังไงคะ
กินตามมึงหงตัวกับกินเพชรเพชร
พี่แม่สบาย
น้องทัมมี่มาเสิร์ฟสายหน่อยมาเสิร์ฟสายในกล้องป้าสีหน่อยเร็วมาร้องเพลงให้ป้าสีฟังมาร้องเพลงป้าสีหน่อยสิ
นี่เหรอบอก
นางแมวเอ้ยขอพ้นหน่อยแน่
นางสีเอ้ยนางสีเอ้ย
เมื่อวานเนี่ยได้น้องทำลงไปร้องเพลงน้องซิมอนตอนใจฝนตกอยู่เลย
แม่นคุณดุกอยู่บ้านไงวะดุก
มาแม่แม่
วิกเบิ้ลเนี่ย
กินกินกินมือสุดท้ายแล้วนี่นะเอากับมือแน่
ว่าละมือสุดท้ายเมื่อถ้าก็กินคือก้าวนั่นแหละ
มือสุดท้ายกินอยู่นี่นั่นมันนั่งเผากินแปด
โอ้ยจะกินให้จนนางเบิร์ดกูน่ะ
จ้างนั้นกับว่าเบิร์ดดอก เบิร์ดนั่งเห็นนะ
จูกินอยู่นี่ค่ะ
เห็นหน้าแปดทง
อย่าลืมนะคะ
ได้ก็ดันไปแหละ
ฉันเกลือใกล้นะเขาสารเธอละกัน
กระสอบ
กระซะกระมังนะคะขาบหนึ่งขาบหนึ่ง
ข่าวมึงออกเลยนี้ออกแล้วข่าว
มันนะ
อยู่หน้าเริ่มออกแล้วนะ
มันคือสมแล้วว่าสมไว้แต่ข่าวกูยังบ่สมอยู่ข่าวมึงประมาณที่ออกแล้ว
ข้าวเริ่มออกแล้ว
บาดผู้ทรงชำนาญทะเลมานครับ
เนาะ
บาดผู้
มีพี่น้องป้องเอาเห็ดมือ
มามามาพี่นางกินแกงเห็ดปวกเจ้าค่ะ
เขาเลยแหละ
แกงเห็ดปวกแกงเห็ดปวก
ของมันเกี่ยวแล้วมันกับไปเกี่ยวซอยกูเลย
หน้าจะหน้าก็
ตกลงใครจะเกี่ยวก่อน
เอาข่าวเจ้าข่าวเจ้านะเจ้าก็เลยเกี่ยวก่อน
เอาทงนี่ไปทิ้งนะ
ข้าวสามัคคี
ไปเกี่ยวก่อนแล้วไปซอยก่อนบ่
ไม่นั่นแล้ว
นั่นน่ะตัวเกือบของมัน
เริ่มแรกกันเกี่ยวพร้อมกันกับเกี่ยวของไผของมันตอนทำเสร็จแล้วก่อนแล้วกับ เสียเปรียบได้ไปซอยหมู่
กูสิเกี่ยวซาซาปีนี้นะ
เนี่ย
หันไปหัน
เราเกี่ยวก่อนหมู่เกี่ยวได้บ่
เกี่ยวมือละให้
ป้าหมู่แล้วหมู่เขาไปหาทำคลิปเนาะ
อ้าว
มาแล้ว
ว่าแล้วจะไปซอย
ครับต้องเลี้ยงต้มไก่หูมือบ่
หน้าน้อยเดียวนึงก็จะเฮ็ดเกี่ยวซ่า
พี่นักสิทาเบิ่งบ่มิง
เอาน้ำแข็งมาใส่
สิแม่เกี่ยวข้าวซอยอยู่บ่เนาะปี
เอ้ยเรามักเรามักซ้ำ
ข่อยสิไปช่วยพวกกูคนเจ้พอล่าข่อยก็สิไปช่วย
ฮะ มักตั้งกะ บ่ได้ดัง
ท่านข่อยอันเดียวก่อนนะพี่น้อง
ลงทงลงไปจุ่มลงสาม
คนละจอบเด้อ
พาไปแล้ว
ต้นแล้ว
ไปได้สีหยัง
เด้
สมกับ
แต่ว่าร้อนข่อยแล้วก่อนหมู่น่ะข่อยสิไปช่วยผู้คนท่านข่อยได้อำลังเจ้มาช่วยข่อยเบิ่งผู้คนเด้อ
ไปมากินแต่เช้าจนยันค่
ดำหน้าตามต้นแล้วอุ้ยแต่มันตอนเลย
ำงอกไหม
เราเลย
ว่าปันใดก็บ่ได้ระคายเคือง
บ่เคยงอกพี่น้อง
อันนี้เขาไปไว้ข้างใน
งอกขึ้น
ว่าไปนะพี่น้องในอเมริกากินนะหล่อนจ้า
กูชื่อเรียงมึง
บ่ที่ดังก็ดังบ่เดียวเด้อพี่น้องเจ้ที่จนจะบ่อยากพก
กูผู้โซ่นี่จนจากสลอย
ไปไว้ใน
อยู่ซื่อๆแบบว่าแว่งขึ้นเลย มาสวยจ้ะ
โอ้
ไม่ได้ว่าอย่าง
เห็นมางานแต่ก็ไม่โดนสดสายแค่นี้เด้อ
เฮ้ยไม่น่ากินเลยกินปะ
ยังได้อิ่มเลย
อ๋อน้ำเฮียแกขึ้นในน้ำน่ะ
วิ่งลงน้ำมาเสียตู้เย็นไว้บ่
น้องเอ๋ยบ้านอำมาลาในย่ามนี่ได้กินแกงเห็ดปวกอยู่นะคะ
ยัน
นางใส่ตู้ไว้
โอ้ย
หนึ่งใส่ตู้ไว้เบิร์ดแล้วก็มาแกงให้
บอ
เคยโตอยู่กันศาสตร์โอ้เนาะ
เสื่อมพา
บ่ใส่บ่
คนบ่ตก
แซ่บพี่น้องแซ่บแล้วก็ได้กินฝีมือบ่เอื้อคนต่ำคักเลย
ไปแกะ
เราแข็งบ่เอื้อเป็นคนต่ำ
ใส่น้ำนี่
เฮ็ดกูเลย
แต่ว่าอัน
ถ้าอยากกินแกงเห็ดปวกมาหา
มันก็จะออกอีกเลยเฮ้ย นี่นะ
ดอกน้อยๆนะบะดอกน้อยๆบะ
เอาอยู่ทำ อันนั้นยังน้ำส้มน้ำนี่
เป็นยังน่ะ
น้อยปลา
ว้าวเอาตัวดื้อ
เอาทำนะ เห็นเยอะ
เออ
บังกล้องไง
เอาสะดือมาเข่ากล้อง นี่พี่น้อง
สวย
สบายดีป้าลุง
ซื้อยัง
ทำมี่
ว้าพี่น้องน้องทัมมี่
ทัมมี่ อยู่กับพี่ลูซี่เอา
ลิปซี่ค่ะ
เอานั่งวันนี้มาทำมะนั่งวันนี้กินเขา
เห็ดปาก
นี่ทัมมี่มาอันเปิด ตัว
มีสั่งกระแส
น้องทำมี่จะไปใช้ต่อแบบนี้
เอา
แดดๆนี่นะฮะ
ไม่แน่นะคะ
ไม่ได้ทาง
อนาคตยูทูบเบอร์คนใหม่ฉันอาจจะตั้ง
น้องทำมี่เหรอ
จ้ะ
ถ้าน้องทำมี่เกิดนี่อมราตายเลย
เอามาคือเฮีย
เขาเหยียบข้อยิงลงมาจาก
ยิงรถจะตกมา ขึ้นมาได้
ทำมี่ ทำมี่
อะไรก็เหยียบลงแล้ว เจ้านะเจ้าแล้วจะลบไป
ทัมมี่เนาะ
น้ำมันกุ้งก็ลอยไปตรงพุ่น
ยายมันเปียกนี่
หมอบอกว่าจะกินเผ็ดแล้ว
เอา
เทจุ่ม
บ่เผ็ดดำมือนะ
ลองเหี่ยซะ
เอามากุ้ง มากุ้งนั่นดิ
ป้าเอานักกระจับมาให้ฉันด้วยดู
นะ
นี่แหละ
หมูเธอ
กูให้เซลแบบนี้แต่ว่าเรื่องผู้บ้าจะได้ไรดอก
บัตรโน่นไงก็บัตรนี้ก็
นู่น
บัตรใหม่บัตรยังไง
ดูว่าเลยเนาะ
บ้านไหนอีกเลยมันคือหลายบ้านแท้
ไม่ได้กินน้ำส้ม
ฉันว่าตอบฉันอยากมาหาจัน
บัดก่อยเซลก็ว่าข่อยบ่ข่อยบ่เซลเพิ่นก็ว่าเองเพิ่น ที่จะผู้บ่าวทักมา
ไปสวยเห็นเนาะ
บัตรยังกับหมูเธอ
เพิ่นไหน
อยู่โน่น
บ้าน
อ้าว
เรามีลูกเหรอบ่
ผู้บ่าวก็มีลูกเอ้ย
มันมีเมียเลยเนาะเมียมันลืม
ไม่บอก
บ่ไหม
ใครประมาณ
ในนาโนน
กินน้ำแดง
ในนาโนนใครเมียบัดเกิน
ซิมอน ซิมอนเอ้ย
เมียมันเป็นใครเอาไปคนจับ
จะก็เบี้ยว จะก็เบิ่งเธออยู่จ้ะ
ก็เบิ่งอยู่ว่าคอมเมนต์อยู่
เปียก
เอาเรียกมาคือ
เบิ่งฉันเนาะ
โอเคเราจิมาหาเจ๊อยู่จังเนาะ
ฉันก็ตอบฉันอยาก
หลาย น้องผู้ชายจะมาหาเนี่ยนั่งอยู่หัวไว้นะคะ
ยันเมียเขานำบ่
<laughs> มีเมียซื่อๆจะมาตอบนะ
นี่
เนาะโอ้
มันบ่มีเมียมึงด้วยเลย
มีเมียมึงดู
แต่เพิ่นแล้วเผาหมูตัวเองเฮ้ย ไปเก่งเจกับปัญหาดอกแล้วเมียที่ดุแล้ว ดีฉันมาบอก
ซิมอน
เอาก็ยันเจ็บไปเรียนสู้เนาะ
ซิมอน
ก็ยันเจ็บไปเรียนสู้เขาเจ้า เราบอกไว้ก่อน
กันเห็นยังไม่ออกมา
พักกินบ่เข้า อีหยังนะคือตก
แซ่บนี้อันนี้ก็แซ่บแซ่บ เจ๊เจี๊ยบ
ว่าอย่าง
เจ๊เจี๊ยบเชิญเบาแน่ นี่
ทั้งสองหมู่ที่ว่าอย่างเฮ้ย
ยามกินเขาบ่ให้เว้า
บัดแอคติ้งเฮ้ย ไปช่องตัวเองหาแนวให้หมูด่า
เจ้าก็เว้าหน่อยกว่าน่ะ
ยั่วอยู่หันหลังค่ะ
แย่หมดเลย
หมูยากเวียกอะไรยั่วอยู่หันหลังค่ะ
เนี่ยอย่างให้บูด้ามีความสุขกว่าเอา
แล้วผู้ใดว่า
เงียบกิ๊บเลยเนาะเจ๊เจี๊ยบ
มึงจะไปกูชวนตีเท่าไหร่
จะถามตัวแน่ผู้ใดอันด่าแล้วมีความสุข เล่าไปเนาะ
เอามาละ
หันไปยังบ่
หลายเดือน
เมงนะหันไปยังกระดอกกระเรือบ่ว่าฉันบ่ว่าหรอกกาบริหารกล้องมาให้ฉันเลยเนาะ
สั่งไว้มานั่งช่วยความช่วยซื่อๆ
เขาบอกว่านั่งน้ำเนาะ
แทงซ้
นี่หนักกระเทียมเขาเลย
ก็จะพาพูดออกมาจากปาก
เส้นกระปุ้นปลาไหลเยื่อยออกมา
โอ้ กระโพดกระโพดเลยเด้อ
เดี๋ยวก็จะมาคักแขกโอ้ย ขอโทษขออภัยเยอะ
ขอน้ำด่วนบ่ ตั้งน้ำมาแล้ว
เขาว่าให้กินหลายๆบ่ได้ให้ว่าหลายจะสิอ้วนนั่น
ๆค่ะพยายามอยู่ค่ะ
เห็นบ่
เดี๋ยวฉันอ้วนฉันจะได้กิ้งไปเลยแหละ
โอ้ย
เนาะเรื่องนี้
ฉันอ้วนก็สิตื่นฉันได้แบบว่าชินกับหนานตู้ๆเพราะว่าเคยชินแต่กับหนานโรคๆจ้อย
อ้วนนะเนาะ
ๆ
อ้าว
เกือบอีกแล้วเด้นะ
หาเรื่องอย่าพูดนะใส่โม่นะ
เนาะกูลืมว่ะ
หันไปทางคุณลง
กูปวดเลยนะแบบ ช่วยๆของนางเนี่ยลงเบิด
ให้แม่จนๆนะหัวฟูไปเลยค่ะ
บ่ออกดอกเจ๊
อย่าไม่เฮ็ดแม่นะ
มาพนักกินตำบักหุ่งนะคะ
เฮ็ดเด้
เอาเพชรแต่ยาสิ
จะกินขนมเด้เฮ็ดเด้
อยู่โฮมนะครับพ่อท
กินขนมอีกเลย
เฮ็ดอะไรสิได้กินขนมนั่นน้องทามเด้ เผ็ดแท้
ให้ซักลงนี่แล้วเนาะครับ บอกให้เราให้ซักลงนี่
อ้าย เผ็ด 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 เผ็ด
เจ้ายังบ่จ่ายเงินข่อยอยู่นะทำ ค่าข่อยย่อง
เผ็ดเด้
จื่อไว้เด้อย่องจักเทื่อแล้ว สองสามเทื่อแล้ว ได้สามเทื่อแล้ว
หาย่องลูกย่องเต้าสันใส่เวียก
เก่งๆ
เอ้ย ย่องให้ทำนะ เว้าความจริงนะ นะ บอก
ไปเล่านะได้มันไปเสือแท้
เอา ฉันปล่อยทายาทกลับไปแล้วเรียบร้อย ฉันปล่อย
มันมีมนต์สะกดเลย นางมันมีมนต์สะกดนะ
อำมาลาติฉันก็ยังแล่นใส่อำมาลานะคะ ไอ้
นึกว่าสิจ้อยอำมาลา
นึกว่าสิจ้อยอำมาลาบอกกา
ไม่ใช่
เตะอำมาลาไปแล้วปั๊บปั๊บก็
มาถึงเนาะ
เบิ่งเวลาเวลานะคะ
โอ้ย กำลังแซ่บเลยเนาะ
กินบ่เบิ่งเวลาเวลา เวลาเบิดเบิดเวลาหรือเปล่า
โอ้ย
ยังบ่เบิดพี่น้อง
เวลาเบิดเบิดเวลาบ่
ก็ได้
13
จะไปหาทำการแสดงต่อนะคะ กินแล้วแล้วการนางเอกกำลังว่าไอ้
ช่วงนี้ออกข้างนอกบ้านบ่ได้ แดดเปรี้ยงๆ ย่านไหม้
เมฆกระลายอยู่นะคะ แต่มันไม่ค่อย
แดดฮ้อนโพดฮ้อนโพ แต่งตัวแล้วเราก็สิไปหานั่งอยู่แต่ฮ่ม
ย่อยมาเลยปะคะ
เอา ห้องแอร์บ่มีอยู่
ค่ะบ่นะคะ
แต่งตัวแล้วไปหานั่งสิงอยู่ได้ก็ใหม่ไปสิ
ของตัวเองได้เวียกบ่ได้สิไปนั่งนอนอยู่
กกไม้ของนางบ่ทันปลูกจักต้น นางสิใส่ไปขุดหลุม
ขุดหลุมปลูกต้นไม้ ต้นไม้จะสิงามเนาะ
บ่ต้องใส่ปุ๋ยค่ะ
บ่ต้องใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย ปุ๋ย
มันสิตายดับเบิด
มันจะมาความงาม อ่ะ อิ่มเลยเด้
บาดหนึ่งคนบ่เอื้อดีแล้วว่าในว่าเป็น
ขายขาดเลยพี่น้อง
เลี้ยงมือเราอ่ะ
เกลี้ยงตับนะคะ
โอ้ย
ก็แกงเห็ดปวกไปก่อนหมู่เลยค่ะ วอยๆ ต่อไปก็
ว่าได้กินสามคนเวิร์ดค่ะ เนาะ
เผ็ด
เป็นน้ำลายคนด้วยเป็นน้ำแซ่บเลยอะ
หลายคนนำแน่ กระแซ่บแน่
นี่ฉันนั่นก็ต้องมากินร่วมๆหมู่นั่นนี่มันจะได้กินแน่
เนาะ อยู่ผู้เดียวก็ดมกินแล้วก็บ่อยากแล้วบ่
อยู่ผู้เดียวกินบ่ได้แซ่บนะ
บ่ได้กินพร้อมกัน
ต้องมากิน ต้องมากินเนื้อเจียมาลาเนาะอย่างเงี้ย
มันก็มากินนะแต่ว่า
เออ แล้วอยู่เนื้อตัวของก็บ่ได้แซ่บเลยเนาะเนี่ย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก็แล้วค่ะพี่น้องคะ ติดตามต่อไปนะคะ ตอนต่อไปสิเป็น
ยังจังได๋บ่ได้บอก บ่บอกค่ะ
ค่ะ ติดตามกันตอนต่อไปว่าพวกนางแต่งเพื่ออะไร แต่งมากินข้าวซื่อๆนี่บอกค่ะ
มันต้องมีตอนต่อไปนะคะพี่น้อง
มีตุ๊กตาบราเจ้าค่ะ ก็ช่วยกันอย่างคนสร้างนะบ่ได้มีเจ้าค่ะ
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห สิว่าเอาอย่างกูลืมเลย อ่ะ บ่ต้องว่าเอาอย่างละ ไปแล้วพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า